สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงภาษาโบราณภาษาหนึ่งที่มีอายุกว่า 2,600 ปีนะครับ ภาษาที่เปรียบเสมือนเป็นกุญแจดอกสำคัญเลย ที่จะไขเข้าไปสู่ปรัชญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ปริศนาข้อหนึ่งก่อนเลย เรื่องมันเริ่มจากคำคำสำคัญแค่คำเดียวนี่แหละครับ ที่อาจจะถูกเข้าใจผิดกันมาเป็นร้อยร้อยๆปีเลยก็ได้ คือแนวคิดพื้นฐานที่หลายคนเข้าใจเนี่ย มันเหมือนกับว่าพุทธศาสนาเป็นปรัชญาที่มองโลกในแง่ร้ายใช่ไหมครับ แต่จะเป็นยังไงล่ะ ถ้าจริง ๆ แล้วภาษาดั้งเดิมเนี่ยเขาเล่าเรื่องที่มันต่างออกไปจากที่เราเข้าใจกันโดยสิ้นเชิงเลย อย่างคำว่าทุกข์เนี่ยนะครับ พอพูดถึงคำนี้เราก็จะนึกถึงความเจ็บปวด ความเศร้าโศกใช่ไหมครับ แต่ว่านะ ในภาษาบาลีดั้งเดิมจริง ๆ แล้ว ความหมายมันลึกซึ้งกว่านั้นมากครับ มันเป็นเรื่องเชิงกลไกเลยล่ะ อารมณ์เหมือนกับเรากำลังพูดถึงการทำงานที่ผิดพลาดของเครื่องจักร ไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะครับ พอเราไปดูที่รากศัพท์ของคำเนี่ยนะครับ ภาพมันจะชัดขึ้นมาทันทีเลย ประเด็นมันเลยไม่ใช่ว่าชีวิตนี้มีแต่ความทุกข์ทรมานนะ แต่คือชีวิตโดยพื้นฐานแล้วมันไม่เสถียรต่างหาก นึกภาพตามนะครับ เหมือนล้อเกวียนที่มันแกว่งไปแกว่งมาตลอดเวลา เพราะว่ารูดุมล้อมันไม่ตรงศูนย์กลาง เห็นไหมครับว่าปัญหาสำคัญเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวคำสอน แต่อยู่ที่การแปลนี่แหละ แล้วเรื่องนี้ล่ะครับที่นำเรามาสู่กุญแจสำคัญ ที่จะไขความหมายที่ลึกซึ้งเหล่านี้ ซึ่งก็คือตัวภาษาบาลีเองนี่แหละที่บอกเลยว่าไม่ได้ถูกเลือกมาใช้แบบบังเอิญนะครับ คือต้องบอกว่านี่เป็นการตัดสินใจที่โอ้โห ถือว่าเป็นการปฏิวัติในยุคนั้นเลยนะคะ เพราะว่าพระพุทธองค์ทรงเลือกใช้ภาษาท้องถิ่น เป็นภาษาที่คนธรรมดาทั่วไปเขาใช้กัน อย่างภาษามคธ เพื่ออะไร ก็เพื่อให้คำสอนเนี่ยเข้าถึงทุกคนได้จริง ๆ ไม่ใช่จำกัดอยู่แค่ในวงของชนชั้นสูง หรือพวกคามเท่านั้น แล้วตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมานะครับ ภาษาพูดท้องถิ่นเนี่ยก็ถูกพัฒนาอย่างตั้งใจเลยนะ ให้กลายเป็นเครื่องมือที่มีความแม่นยำสูงมากๆ จนเปรียบเสมือนเป็นไทม์แคปซูลดีๆ นี่เอง ที่ทำหน้าที่เก็บรักษาสาระสำคัญของคำสอนเอาไว้เป๊ะๆ ไม่ให้ความหมายของคำมันเพี้ยนไปตามกาลเวลา แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ แค่รู้คำศัพท์อย่างเดียวเนี่ยยังไม่พอ ในภาษาบาลีเนี่ยนะครับ สัจธรรมที่ลึกซึ้งที่สุดจริง ๆ แล้ว มันไม่ได้ซ่อนอยู่ในตัวคำศัพท์โดดๆ แต่มันซ่อนอยู่ในวิธีที่คำเหล่านั้นถูกเอามาเรียงร้อยเข้าด้วยกันต่างหาก อย่างคาถาที่โด่งดังบทนี้นะครับ ความพิเศษของมันนี่สุดยอดมากเลยนะ เพราะมันไม่ได้อธิบายแก่นแท้ของพุทธศาสนาด้วยความหมายของคำอย่างเดียว แต่มันอธิบายผ่านโครงสร้างไวยากรณ์ของตัวประโยคเองเลย ซึ่งนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้อัครสาวกองค์สำคัญ ท่านหนึ่งได้ดวงตาเห็นธรรม หรืออย่างคำว่าสังขารเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับที่แสดงให้เห็นถึงความเรียกว่าอันตรายเลยก็ได้นะของการแปลแบบคำต่อคำ เพราะถ้าเราไม่เข้าใจไวยากรณ์บาลีเนี่ยโอ้โห แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะรู้ว่าในบริบทนั้นๆ เขากำลังพูดถึงความหมายที่ลึกซึ้งอันไหนกันแน่ นี่ก็อีกตัวอย่างหนึ่งที่ชัดมากครับ แค่เข้าใจไวยากรณ์ผิดไปนิดเดียวเนี่ย ความหมายมันเปลี่ยนไปคนละเรื่องเลยนะ จากคำแนะนำเชิงจิตวิทยาที่บอกว่าให้ปล่อยวางสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา กลายเป็นประเด็นถกเถียงเชิงอภิปรัชญาไปเลยว่า ตกลงแล้ววิญญาณมีอยู่จริงหรือไม่ เห็นไหมครับว่ามันต่างกันขนาดไหน แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การเถียงกันในวงวิชาการเล่นๆนะครับ แต่มันเคยเป็นประเด็นระดับชาติในเมืองไทยเลยนะ ที่ทิศทางของพุทธศาสนานิกายเถรวาทในประเทศเนี่ย ขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์ไวยากรณ์บาลีอย่างละเอียดลึกซึ้งในครั้งนั้นเลยทีเดียว เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าความแม่นยำทางภาษาเนี่ยมันไม่ได้สำคัญแค่ในเชิงทฤษฎีนะ แต่มันส่งผลโดยตรงเลยครับ ต่อการปฏิบัติจริง โดยเฉพาะสำหรับคนที่ปฏิบัติสมาธิภาวนา ลองนึกภาพตามนะครับ คนที่นั่งสมาธิแล้วคาดหวังว่าจะเจอความสุขที่มันนุ่มนวล พอเจอสภาวะที่เรียกว่าปีติเข้าไป ซึ่งมันอาจจะเป็นพลังงานที่รุนแรงมาก อาจจะตกใจได้เลยนะครับ แต่ถ้าเรารู้ความหมายดั้งเดิมในภาษาบาลีเนี่ย เราก็จะเตรียมตัวเตรียมใจได้ แล้วก็แค่สังเกตสภาวะนั้นไปตามจริงด้วยใจที่เป็นกลาง เช่นเดียวกันเลยครับ ถ้าเราแปลคำว่าวิตกวิจารว่าการคิดหรือการครุ่นคิดเนี่ย มันอาจจะทำให้ผู้ปฏิบัติทำตรงกันข้ามกับเป้าหมายไปเลย คือแทนที่จะทำให้จิตใจมันนิ่ง กลับกลายเป็นยิ่งไปส่งเสริมให้หลงอยู่ในความคิดซะงั้น พอเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าภาษาบาลีมันสำคัญขนาดไหน คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะรักษามันไว้ได้ยังไงล่ะ คือเพื่อที่จะปกป้องแผนที่ที่จะนำไปสู่การหลุดพ้นฉบับนี้ไว้เนี่ยนะครับ ก็เลยต้องมีการจัดตั้งระบบที่เข้มงวดมากๆขึ้นมา เพื่อให้มั่นใจว่าแผนที่นี้จะยังคงถูกต้องแม่นยำเสมอ นั่นก็คือระบบการศึกษาของคณะสงฆ์ไทย หรือที่เราเรียกว่าการเรียนเปรียญธรรมนั่นเองครับ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ใช้เวลาเรียนกันหลายปีเลยนะครับ รากฐานทั้งหมดก็คือ การเรียนภาษาบาลีให้เชี่ยวชาญ ก็เพื่อให้แน่ใจว่าผู้ที่สืบทอดคำสอนเนี่ยจะสามารถเข้าถึง source code หรือรหัสต้นฉบับได้โดยตรงเลย และการสอบได้ถึงระดับสูงสุด คือชั้นประโยค 9 หรือเปรียญธรรม 9 ประโยค โอ้โห อันนี้ถือเป็นเกียรติยศทางวิชาการขั้นสูงสุดของระบบนี้เลยนะครับ ซึ่งต้องเป็นพระเถระที่ทรงความรู้ และเป็นที่เคารพนับถืออย่างสูงเท่านั้นถึงจะทำได้ แต่เรื่องดีก็คือ ในอดีตเนี่ยการเรียนที่เข้มข้นขนาดเนี้ยอาจจะจำกัดอยู่แค่ในหมู่พระสงฆ์ใช่ไหมครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยการเรียนบาลีมันเปิดกว้างสำหรับคนทั่วไปมากขึ้นเยอะเลย ผ่านหลักสูตรต่างๆ หรือคอร์สออนไลน์ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันสำคัญมากนะครับ เพราะมันเปรียบเสมือนกับการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับคำสอน คือยิ่งมีคนเข้าใจภาษาดั้งเดิมมากขึ้นเท่าไหร่ การบิดเบือนคำสอนก็จะทำได้ยากขึ้นเท่านั้น และทุกคนก็สามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ด้วยตัวเอง มาถึงตรงนี้อาจจะมีคำถามว่า แล้วทั้งหมดนี้มันสำคัญยังไง ทำไมการต้องมานั่งศึกษาภาษาโบราณเนี่ย มันถึงยังจำเป็นอยู่ในยุคนี้ มันสรุปได้เป็น 3 เหตุผลหลักๆ เลยครับ ข้อแรกเลยนะ ก็คือเพื่อให้เราเข้าถึงความหมายที่แท้จริงได้ด้วยตัวเอง แบบไม่ต้องผ่านตัวกรองของใครอีกที ข้อ 2 คือการได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกันรักษาคำสอนที่บริสุทธิ์นี้ให้คงอยู่ต่อไป และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือ การฝึกวิธีคิดของตัวเราเองให้มันสอดคล้องไปกับโครงสร้างของสัจธรรม เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องนั่นเองครับ คือมันเหมือนกับคำถามที่ว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์ต้องเรียนคณิตศาสตร์นั่นแหละครับ เพราะภาษาบาลีเนี่ยมันไม่ใช่แค่ภาษาที่เรียนไว้เพื่อชื่นชมวัฒนธรรมสวยๆ งามๆนะ แต่มันคือระบบปฏิบัติการ มันคือโค้ดที่ใช้อธิบายกฎของฟิสิกส์ทางจิตวิญญาณเลยทีเดียว สุดท้ายนี้ ถ้าเส้นทางสู่การหลุดพ้นเปรียบเสมือนแผนที่ คำถามที่ยังคงต้องตอบกันเองก็คือ แผนที่ฉบับแปล มันดีพอแล้วจริง ๆ หรือ แล้วเราต้องการจะเข้าใกล้ต้นฉบับของแผนที่นั้นมากน้อยแค่ไหนกัน